พูดถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องนึกถึงใครมีเราอยู่ตรงนี้อีฮงมดแดงไง จะรุ่นใหม่ยี่ห้อไหน มีบริการให้คุณทันใจ จะคันเล็กคันใหญ่ผ่านได้สบายมาก อีฮงเขาจัดให้มันไม่ใช่เรื่องยากค่างวดไม่หนักไปผ่อนได้สบายมาก จ่ายได้ในเซเว่นถือว่าชิลมากสินเชื่อใจดีดอกเบี้ยเราการันตี
มดแดงห้วยแถลงสวัสดีค่ะ
อีฮงไม่เอาเปรียบใครคิดดีทำดีของแถมตั้งมากมายแต่เราจัดให้ฟรีๆจับมือกันหน่อยเซหากว่าคุณเชื่อใจอะ
วันนี้เราจะมาแนะนำ รถสามล้อไฟฟ้า เอ็มดีรุ่น DUKE นะคะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ
ไปเป็นไปก็ไปตามหัวใจให้ดวงดาวส่องแสงเป็นพยาน เราจะเคียงข้างกัน
ตัวนี้จะเป็นปุ่มเกียร์เดินหน้าและถอยหลังนะคะ มีความเร็วทั้งหมด สาม ระดับค่ะ ปุ่มด้านบนสุดจะเป็นปุ่มเปิดไฟปิดไฟนะคะ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวนี้เป็นแตรค่ะ ปุ่มสีเขียว เปิดรถขึ้นมาจะมีหน้าจอแจ้งความเร็วของรถนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ
ทุกวินาทีแค่เชื่อในรัก ไม่ว่าจะใกล้จะไกลไม่มีปัญหาแต่อย่างใดมีครบทุกจังหวัดภาคอีสานประเทศไทยซอกแซกไปตามอำเภอซื้อขายสบายใจดูแลเหมือนคำว่ามิตรขอแค่คุณไว้ใจ
ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันบาทดาวสี่พันเก้างวด หนึ่งพันห้าร้อยบาทสามสิบหกเดือนนะคะ รับประกันมอเตอร์ให้หนึ่งปีแบตเตอรี่ หกเดือน
เรื่องอะไรครบครันไม่ต้องห่วงเรื่องราคามาตรฐานที่เรามีเหนือกว่าทุกอัตรา
รับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเลยนะคะ
อยากจะวิ่งอยากจะซิ่งขอแค่คุณบอกมา
ประหยัดสุดๆค่ะไม่ง้อน้ำมัน
อีหงจะจัดให้ไม่ต้องเสียเวลาสินเชื่อใจดี
รุ่นนี้จะชาร์จไฟบ้านนะคะ
ดอกเบี้ยเราการันตี อีหงไม่เอาเปรียบใครคิดดีทำดีของแถมตั้งมากมายแต่เราจัดให้ฟรีๆจับมือกันหน่อยเซหากว่าคุณเชื่อใจอะ
ผ่อนกับทางร้านโดยตรงนะคะ
ไปก็ไปตามหัวใจให้ดวงดาวส่องแสงเป็น
รุ่นนี้เราจะมีเบรกเท้าให้ด้วยนะคะ
จับมือฉันไว้
ตัวนี้จะเป็นเบรกมือค่ะ เพื่อล็อกรถค่ะ
แดงเร็วแรงเหนือใคร การบริการเทไปทั้งใจ
กระบะสามารถยกดัมได้นะคะ
อีหงมดแดง
หากลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สอง สาม สอง หก เพจร้านมดแดงมอเตอร์ สาขาห้วยแถลงนะคะ
อีหงมดแดง
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
หงมดแดง อีหงมดแดง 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 เร็วแรงเหนือใคร การบริการเทไปทั้งใจ เราอยู่ตรงนี้ อีหงมดแดง คุณก็รู้ดี เราดูแลทุกวินาที แค่เชื่อในรัก อีหงมดแดง เร็วแรงเหนือใคร